สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม เมษายน ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ วันนี้มาพบกับพี่พงษ์อีกแล้วเหมือนเดิม ก่อนที่พรุ่งนี้นางจะไป South Carolina วันนี้มีคำถามเกี่ยวกับตมมากมายก็เลยต้องลากนางมาสัมภาษณ์ก่อนนะคะ ก่อนที่นางจะหนีไปอีกแล้ว ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่มีใครหลายคนเดินทางเข้าสหรัฐอเมริกามาท่องเที่ยวด้วยวีซ่าท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็มีหลายคนถามมากมายว่าเมื่อเข้ามาที่อเมริกาแล้วเนี่ยตมไม่สแตมป์หน้าพาสปอร์ตให้ก็เลยไม่ทราบว่าตัวเองจะอยู่ได้นานเท่าไหร่ แล้วก็จะสามารถรู้ได้ยังไงล่ะว่าตัวเองจะอยู่อยู่ได้นานเท่าไหร่ ซึ่งอันนี้เราสองคนได้ทำวิดีโอเอาไว้แล้วนะคะว่าเราจะสามารถหาฟอร์ม ไอ เก้าสิบสี่ แบบนี้นะคะออนไลน์ได้ ซึ่งฟอร์ม ไอ เก้าสิบสี่ แบบนี้เนี่ยเขาจะบอกคุณเลยว่าคุณเข้ามาวันที่เท่าไหร่ แล้วคุณอยู่ได้ถึงในวันที่เท่าไหร่นะคะ ทีนี้หลายคนไม่รู้ว่าจะหายังไงนะคะ คนที่เข้ามาใหม่สามารถที่จะเข้าไปดูได้ในความเห็นที่หนึ่ง ซึ่งเราสองคนได้ทำวิดีโอนั้นไว้แล้วนะคะ ซึ่งคุณสามารถที่จะหาดูได้ด้วยตนเองออนไลน์ใช้วิธีแค่ใช้เวลาแค่ไม่เกิน ห้า นาทีคุณก็จะเจอนะ
ใช่
ทีนี้ล่าสุดเนี่ยมันมีน้องคนหนึ่งโทรมาจากแคลิฟอร์เนียบอกว่าพี่ผมได้ทำตามที่คุณที่คุณพี่ได้สอนไว้แล้ว ซึ่งเราสอนอย่างละเอียดเลยว่าเข้าไปหายังไง แต่ปรากฏว่าเขาหาไม่เจอให้น้องช่วยหายังไงก็ไม่เจอ ปรากฏว่าพี่พงษ์รู้ไหมว่าเขาไปทำยังไง เขาไปจ้างทนาย
โอ้ยแล้วหมดไปเท่าไหร่นะ
หมดไป สามร้อย เหรียญนะท่านผู้ชม เพียงแค่จะหาไอตัว ไอ เก้าสิบสี่ ตัวนี้ว่าเขาอยู่ได้นานเท่าไหร่ ทนายไทยด้วยนะท่านผู้ชมเขาบอกว่าเป็นผู้หญิงฟาดไป สามร้อย เหรียญเพียงเพื่อหาสิ่งนี้ เราฟังแล้วเราก็ตกใจเพราะว่าเขาทำงานเป็นพ่อครัว
ครับ
คือไม่ได้ได้เงินเยอะอะนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเป็นอะไรที่หาง่ายมาก ทีนี้เราก็เลยมีความรู้สึกว่า
โอ้
เฮ้ย ถ้ามันเป็นแบบนี้แล้วบางคนเขาหาไม่เจอจริงๆอะเราจะสามารถที่จะขอทางตมสแตมป์ให้เราเลยได้ไหม เพราะว่าเขาบางคนเขาไม่เก่งเทคโนโลยีอ่ะเขาเขาอยากได้ให้มันเป็นสแตมป์เลยอ่ะทำอย่างนั้นได้ไหม
อันนี้ถ้าจะขอดีๆ ผมแนะนำเลยนะว่าต้องขอดีๆนะ เหมือนขอเขาให้ could you please stamp my passport
อือฮึ
คำว่า please อันเนี้ยจะไปได้ไกลเพราะลูกน้องของผมอ่ะบางคนเขาทำงานมาโอ้ยบางทีเขาก็อาจจะคุณอาจจะเป็น passenger คนที่ร้อยแล้วอ่ะหรืออาจจะมากกว่านั้นด้วย
อ๋อคือมัน ต้องบอกว่ามันเครียด
มันเครียดแล้วมันก็เหมือนงานเรามันเหมือน
อือฮึ
stamp monkey อะครับง่ายที่สุด
อืมก็คือพอคนนี้เข้าไปเสร็จแล้วมาต่อมาต่อมาต่ออือฮึ
เราเป็นคนที่ ก็มาต่ออีกมาต่อมาต่อลูกน้องเขาก็เครียดกัน
อ่าฮะ
เพราะนั่นแล้วเมื่อก่อนผมก็เป็นคนที่ stamp เหมือนกันก่อนที่ผมจะเป็น supervisor เราเครียดเราก็เข้าใจว่าลูกน้องเราเครียดเหมือนแต่บางทีที่ผมเห็นทุกทีเลยนะถ้าใครขอบอกว่า
อือฮึ
could you please stamp my passport เหมือนแค่คำว่า please ถามเขาดีๆเนี่ยเขาจะทำให้
อืมอันนี้มันก็จะเป็นการแก้ปัญหาที่ดีอีกอย่างหนึ่งนะว่าแทนที่เราสุดท้ายเราหาไม่เจอให้เขาสแตมป์ให้ตรงนั้นเลยแต่ว่า
ใช่
can you please ก็คือขอเขาดีๆว่าช่วยให้หน่อยได้ไหมเพราะว่าเราอาจจะหาไม่เป็นแต่จริงๆทางตมเองเขาก็จะมีอ่า
ใช่ครับ เขาก็จะมีเว็บไซต์ของเขาเหมือนเขาก็มี
อ่าฮะ
แล้วเว็บไซต์เขาจะมี tear sheet แล้ว tear sheet เขาจะพามาเว็บไซต์อันนี้ครับ
อ่าเขาก็จะมีเหมือนกับเป็นชีตเล็กๆของเขาที่จะบอกว่าวิธีการหาเนี่ยทำยังไง
ใช่ แล้วในแล้วว่าอยู่ไปเว็บไซต์มันก็จะบอกอยู่วิธีด้วยว่าทำยังไง
ใช่ ซึ่งถ้าเกิดว่าไม่ได้จริงๆอ่ะ
อันเนี้ย
เดี๋ยวคุณดูลิงก์ในความเห็นที่หนึ่ง เพราะว่าเราสองคนทำเอาไว้ให้แล้ววิธีการหาไอ้ตัวเนี้ยว่าเวลาตมไม่สแตมป์แล้วคุณจะไปหายังไงด้วยตัวเอง แต่ถ้าเพื่อความ firm เลยจริงๆก็คือไม่เอาอ่ะ ขอเขาสแตมป์ไปเลยดีกว่า
ขอเขาได้คือเหมือนแต่บางแต่ผมก็ยอมรับนะลูกน้องบางคนอารมณ์อาจจะเสีย
อือหือ
ดังนั้นถ้าอารมณ์อาจจะเสียก็เหมือนออกมาข้างหลังถ้าเห็นใครก็ถามเขาก็ได้ถ้า
หมายถึงเจ้าหน้าที่คนอื่น
เจ้าหน้าที่คนอื่นถ้าเห็นใครมีดาวอยู่ในตรงบาร์อันนั้นก็เป็น
อือหือ
supervisor ก็ถามเขาได้ว่า could I get a stamp for my passport
อือหือ
แค่นั้นเองผม
อย่างนั้นมันก็จะได้ทำให้คุณไม่ต้องปวดหัวทีหลังเวลาที่คุณเข้ามาแล้วคุณมาตกใจว่าทำไมเขาไม่มีสแตมป์ให้
ใช่ครับ อันนี้เราก็ อันนี้เราก็เข้าใจยิ่งถ้าคนที่ไม่พูดภาษาหรือคนที่มาเที่ยวแล้วสูงอายุอันนี้อันนี้เราช่วยเหมือนส่วนมากเราจะช่วยอยู่แล้ว
อ่าฮะ ทีนี้มันเป็นสาเหตุอะไรอะที่เดี๋ยวนี้เขาไม่สแตมป์ให้แล้ว เมื่อก่อนเขายังสแตมป์ให้เราก็อุ่นใจว่าเราจะได้รู้ว่าเข้าได้มากเท่าไหร่
อันนี้ก็ตามต้องผมต้องบอกว่าตามยุคตามสมัยเพราะเรา modernize ทุกอย่าง
อือฮึ
เวลาเรา modernize ทุกอย่างนี่เขาก็อยากให้ความสะดวกดีขึ้นมากขึ้นเร็วขึ้น
คือ modernize ก็หมายความว่าทำความทันสมัยอะนะอืม
ใช่ครับแล้วเดี๋ยวนี้เพราะเขาถือว่าทุกอย่างมันออนไลน์แล้วมันก็จะทุกคนก็หาง่ายขึ้นอะไรอย่างนั้นแต่
อ่าเดี๋ยวนี้ใช้โทรศัพท์หาก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
เทคโนโลยีก็ได้
นั่นแต่ที่สำคัญที่สุดคือว่ามันเร็วขึ้นเวลา process คน
ก็หมายถึงไม่ต้องเสียเวลามานั่งสแตมป์เพราะว่าแต่ละประเทศเนี่ย เรามีเวลาให้เข้าออกได้ไม่ไม่เท่ากันใช่ไหม
เรา ใช่ครับแต่ยังไงได้
อืม
บี วัน บี วัน บี ทู ส่วนมาก standard ที่เราให้อยู่แล้วมันก็คือ six months
อ่า แต่มันก็บางคนก็ไม่ได้ไง มันอาจจะไม่ถึงหกเดือน
ใช่
บางคนก็เลยมีความกังวลใจหนักมากว่า เอ้ย ฉันก็อยากจะรู้อะว่ามันตกลงมันได้เท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ย
อันนี้มันก็มีเหมือนกันครับแต่นั่นแต่ถ้าเป็นกรณีที่เหมือนว่าเขา limit stay อันนั้นน่ะเจ้าหน้าที่ควรจะเขียนในนั้นให้เรียบร้อย
อือฮึ
เพราะถ้าอยู่เจอสูไม่ได้เอ่อ
อืม
ถ้าเขาบอกว่า I'm limiting your stay ก็บอกเขาเลย could you stamp it on my passport
ใช่ ก็คือกังวลใจไง ก็เลยเหมือนกับ
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้ที่สาเหตุที่เขาไม่สแตมป์ก็คือมันทำให้ process ของคนเร็วขึ้น ถูกไหมคะ ก็คือเพราะว่าคิวมันยาว
ใช่เพราะอันนี้เหมือนว่า
อืม
ถ้าเราไม่เพราะเราก็ดูแล้วว่าถ้าเราไม่ stamp เราไม่ต้อง stamp passport เราไม่ต้องเขียนวันที่อะไรเลยนะคุณอาจจะ process ได้สองคนเลยอะ
จากเมื่อก่อนนี้ใช่ไหมอืมอืมอืม
จากเมื่อก่อนคนหนึ่งมันก็ช่วยไปเยอะมาก
มันก็ทำให้เข้าคิวได้เร็วขึ้นเนาะอืม
ใช่ครับ
ดังนั้นก็อันนี้ท่านผู้ชมใครที่เพิ่งจะเข้ามาชมใหม่นะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ในความเห็นที่หนึ่ง เช่นเดียวกับคนที่ถามเราว่า เฮ้ย ตอนนี้ได้ work permit ได้เป็น combo card จะกลับเมืองไทยได้หรือเปล่า ก็อยู่ในความเห็นที่หนึ่งนะคะ ใน อี พี ที่ ส องร้อยสิบหก เราทำไว้ให้แล้วเหมือนกัน เข้าไปดูเพราะว่าบางครั้งมาถามซ้ำๆหรือบางทีมาให้พวกเราหาให้เนี่ยวันหนึ่งอะเยอะมากเลยแล้วเรามีความรู้สึกว่าพวกเราก็ทำงานกันหนักอยู่แล้วอะนะ
เยอะมาก
จะต้องมานั่งหาให้พวกคุณเนี่ย เราก็พยายามนะ แต่ว่าก็คือดีที่สุดก็คือช่วยเหลือตัวเองก่อน
ใช่ แล้ว direction ที่เขามีให้มันก็ชัดเจนจริงๆนะครับเพราะเหมือน
อือฮึ อือฮึ
direction ของเขาอะมันชัดเจนเหมือนก็ตาม direction
ว่าจะไปทางไหน อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่เขาก็บอกว่าต้องกรอก date of birth กรอกอะไรพวกนั้น
อะไรบ้างอืม
ก็ตาม direction เขาเลยครับ
อืม ดังนั้นก็อันนี้ก็หมดปัญหาเรื่องของทำไมตมไม่สแตมป์อะนะ อีกอันนึงก็คือเรื่องของโรบินฮูดอะนะคะ
ใช่ครับ
ก็ยังคงถามอยู่เหมือนเดิมว่าตกลงยังบินในประเทศได้อยู่หรือเปล่านะ สำหรับคนที่อยากจะบิน
อันนี้ก็ยังบินอยู่เพราะถ้าเป็น Robinhood เราก็ใช้หนังสือเดินทางไทยหรือลาวหรือที่เรามีอยู่เราใช้หนังสือเดินทางที่ยังต้อง
อ่า
valid นะครับอันนี้สำคัญ
ที่มียังมีอายุอยู่แล้วก็เอาแค่หน้าเขาส่วนใหญ่เขาดูแค่หน้าพาสปอร์ตเท่านั้นนะว่าเรา
ยังมีอายุอยู่ที่ ใช่ครับ
match กันหรือเปล่าตรงกันไหม
เพราะ passport มันเป็น ไอ ดี ที่ it's issued by the government
อ่ามันเป็นการใช่ มันเป็นตัว มันเป็น ไอ ดี ที่เป็นการบ่งบอกว่าเป็นคุณน่ะ หรือว่าคุณจะทำเอา
ที่
driver license หรือว่า
ที่มาจากราชการ
ไอดี อืมใช่
ที่มาจากราชการครับ
ดังนั้น ดังนั้นคือเราก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมหลายท่านที่เป็นผู้ติดตาม แล้วก็มีความรู้สึกว่าทำไมหลายต่อหลายครั้งเราต้องกลับมาตอบคำถามซ้ำในเรื่องเดิมๆอะนะคะ
เรื่องเดิม ใช่
ก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าบางคนผู้ชมที่เข้ามาใหม่ก็ไม่เคยย้อนกลับไปดูเรื่องเก่าๆหรอกเขาอยากจะได้ความรู้เลย
ครับ
แต่เราก็เกรงใจท่านผู้ชมด้วย เรามีความรู้สึกว่าถ้าก็ถ้าตอบเรื่องเดิมซ้ำเกินสามครั้งเราจะไม่พูดแล้ว เราถือว่าแล้วแต่บุญแต่กรรม
อืม
ถือว่าถือว่าเราให้เรามีหน้าที่ก็คือให้ความรู้ แต่เราไม่ได้มีหน้าที่มานั่งซ้ำไปซ้ำมาแล้วมานั่งหาให้พวกคุณอีกแล้ว มันเยอะมากเลยนะในแต่ละวัน
ใช่แต่พวกที่เข้ามาใหม่ก็ผมก็แนะนำลอง search topic ดูเพราะเรามีอยู่ในนั้น
เรามีเยอะมากเลยที่เราที่เราพูดไปแล้วซ้ำนะคะ มาอีกอันนึงเรื่องของ Custom Declaration Form นะ ซึ่งก่อนหน้านี้เวลาที่คนบินเข้ามาที่สหรัฐอเมริกาใช่ไหมคะ ด้วยวีซ่าท่องเที่ยวก็แล้วแต่เนี่ย จะมีสายการบินหรือว่า Air Hostess เขาจะแจกไอ้ฟอร์มตัวเนี้ยก่อนที่จะลงเครื่อง เพื่อที่จะให้คุณแจ้งนะ มันจะเป็นฟอร์มหน้าหลังแบบนี้นะคะ ให้คุณแจ้งว่าคุณนำอะไรมาบ้างที่อาจจะเป็นของต้องห้าม เช่นเมล็ดพันธุ์พืช
ใช่ครับ
หรือว่าหรือว่าพวกเนื้อสัตว์ต่างๆ หรือแม้กระทั่งของแห้งนะคะ ของกินที่เกี่ยวกับหมูไก่ หรือแม้กระทั่งเงินสดคุณเอามามากกว่าหมื่นเหรียญหรือเปล่า หรือว่าทองอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคุณจะต้องเขียนก่อนที่คุณจะลงมาที่เครื่องใช่ไหมเมื่อก่อนจะเป็นฟอร์มแบบนี้เนาะ
ใช่เมื่อก่อน เราต้องกรอกหมดเลยว่าเราจะไปพักที่ตรงไหนอะไรพวกนี้อะเราเอาของเข้ามาเยอะเท่าไหร่เราเอาของ
อือหือ
gift มาให้เท่าไหร่หรือของที่เราซื้อกลับมาเท่าไหร่
อ่า อือหือ
เราเหมือนไป ฟาร์มมาไหมอะไรพวกนั้นอ่ะไม่มี question หมดเลยคุณเอาเงินมาเกิน
อ่า
สิบพันไหม
อืม
แต่ตรงนี้อะเราเปลี่ยนแล้วเพราะเรา
ใช่ เพราะบางคนบอกว่าพอเดี๋ยวนี้พอขึ้นเครื่องแอร์โฮสเตสบอกไม่ไม่ได้แจกอันนี้แล้ว หรือบางทีแจกแล้วแค่บอกเซ็นอย่างเดียวไม่ต้องเขียนอะไรเลย เขาก็งงว่า อ้าว แล้วอย่างนี้ฉันเอาของมาเดี๋ยวจะกลายเป็นว่ามาว่าฉันว่าฉันไม่แจ้งเพราะเพราะเธอบอกไม่ต้องแจ้งอ่ะก็เลยงงไงว่าเดี๋ยวนี้ตกลงไม่เอาไอ้ฟอร์มนี้แล้วเหรอ
ครับ แต่ตอนนี้ในท่าที่ผมอยู่ครับเราก็ไม่ใช้
เนี่ย
เราไม่ต้องคุณไม่ต้องเซ็นเลยอ่ะแต่เรายังใช้ฟอร์มอยู่นะฟอร์มอันเนี้ยเขาจะสแตมป์ให้ <laughs> มันก็ตลกดีเขาจะสแตมป์ฟอร์มนี้ให้แต่ฟอร์มอันนี้เป็น
งงไหม
exit ticket ว่าคุณผ่าน immigration มาแล้ว
หมายความว่าคุณเมื่อกี้พี่บอกฟอร์มอันนี้ยังใช้อยู่ แต่ไม่ใช้แล้วงงไหม
แต่ ใช่เหมือนว่า this form ตอนเนี้ยเราแค่ใช้เป็น exit ticket คุณไม่ต้องเซ็นเลย
อ๋อ เป็นเหมือนกับฟอร์มในการที่จะยื่นตอนที่เรากำลังจะออกจากตมมา
ใช่แล้วคนก็จะผ่านด้านศุลกากรอยู่
อ่าฮะ
ร้านนี้เขาก็นั่น ด้านศุลกากรเขาก็จะเห็นว่าโอเคคุณผ่านด้านตมมาแล้ว
อ๋อ ก็คือเขาก็จะไม่เขาก็จะไม่ต้องให้เราเซ็น
ใช่แต่เขาจะถามคนเดี๋ยวนี้เราจะเปลี่ยนเป็น
อืม
verbal verbal declaration มากกว่าแล้ว
ก็คือการแจ้งแบบปากเปล่าแทนที่จะมานั่งใช้กระดาษแบบนี้ซึ่งมันก็สิ้นเปลืองถูกป่ะอ่าแต่ถ้าเกิดเขาถามคุณแบบปากเปล่าคุณต้องบอกไปตามความเป็นจริง
ใช่ครับ คนต้องบอกตามความตรงและนั่นเพราะบางทีเดี๋ยวนี้ถ้าเราจะเหมือนว่าเฮ้ยอยู่ดีเราไปเลือกคุณมาถามหรืออะไรอย่างเงี้ยเหมือนที่ญี่ปุ่นเหมือนที่ใช่เราจะสุ่ม
สุ่มใช่ไหมสุ่มอืม
ถ้าเราสุ่มคนมาถามทุกอย่างเราก็ส่วนมากจะถามตามนี้หมดเลยว่าคุณมาอะไรเพราะอะไรไปพักที่ไหนอะไรพวกเนี้ยตามคำถามหมดเลยครับเหมือนว่า
อ่าฮะ
คุณมีเงินมากเท่าไหร่คุณมีของมาคุณไปซื้อของมามากเท่าไหร่อะไรอย่างนั้นนะเราถามหมดเลยคุณมีของกินไหม
อืม อือหือ อืม
เพราะถ้าคุณบอกว่า no no แล้วเราไปตรวจกระเป๋าหรือเราคิดว่าคุณมีแล้วเราตรวจกระเป๋าคราวเนี้ยคุณจะซวย
แล้วเราไปเจอว่าคุณโกหกคราวนี้โดนปรับหนักเลยแถมโดน
ใช่ โดนปรับเลยครับ
red flag ด้วยใช่ไหมคะดังนั้นก็ถึงแม้จะยังไม่ใช้ฟอร์มนี้แล้วในหลายๆสนามบินซึ่งบางสนามบินอาจจะยังใช้อยู่
ใช่ บางบางสนามบินยังใช้อยู่อันนี้
อ่าแต่คุณก็ยังเวลาเขาถามคุณที่เป็นปากเปล่าคุณก็ยังคงต้องพูดความจริงเพราะที่นั่นมีทั้งหมาด้วยนะหมาที่คอยดมกลิ่นแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่อาจจะสุ่มตรวจคุณก็ได้ถ้าเกิดคุณไปบอกว่า
ใช่ครับ
no คุณก็มีสิทธิ์โดนถ้าเกิดคุณเอามา
ใช่ครับแต่ที่ผมจะเตือนอีกอย่างหนึ่งว่าทุกสนามบินไม่เหมือนกัน
อืม
บางอันก็อาจจะให้คุณกรอกบางอันจะเอ่อเหมือนสนามบินที่ผมอยู่ไม่ต้องกรอกเลย
อ่า อะฮะแต่ถามแบบปากเปล่าแทนเออทีนี้มีอีกอันนึงบางคนบอกว่าพอเข้ามาในส่วนของตมบางคนไม่ต้องพิมพ์ลายนิ้วมือแล้วอ่ะก็งงว่าอ้าวตกลงเอาไงกันแน่เหมือนไปอันบางบางสนามบินก็พิมพ์บางสนามบินก็ไม่ต้องพิมพ์
ใช่ครับ อันนี้ ก็ไม่อันนี้เหมือนถ้าเขาถามว่าทำไมเขาไม่ต้องพิมพ์แล้วเพราะปัญหาว่าเขาเคยพิมพ์แล้วเขาถึงถามว่าทำไมเมื่อก่อนเขาเคยโดนพิมพ์เพราะเดี๋ยวนี้เราเราเป็น biometric หมดแล้วครับเราใช้ capture เหมือน facial feature แล้วถ้าเรามี fingerprint เราก็
อืม
fingerprint มันก็อยู่ใน system แล้ว
ก็หมายถึงเดี๋ยวนี้มีถ่ายเขาเขาเรียกว่ามีระบบที่จำใบหน้าได้ด้วย
บาง ใช่ครับ
แล้วก็เมื่อถ้าเกิดคุณเคยเข้าออกที่เป็นแบบกรีนการ์ดมาแล้ว ก็อาจจะมี
ใช่ มีลายนิ้วมือเรียบร้อยแล้ว
ของคุณเรียบร้อยแล้ว
มันก็กลับมาเหมือนของน้องแบบถ้าน้องบางทีก็เห็นว่าใส่แค่เขาไม่ต้องพิมพ์ไปพิมพ์ลายนิ้วมือเพราะเรา capture ให้แล้วที่ ซี บี พี
อ่าใช่ก็อีกแต่ว่าถ้าเกิดเป็นผู้โดยสารใหม่ที่เรียกว่าเพิ่งจะมาวีซ่าท่องเที่ยวครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยแต่คุณยังโดนแน่นอนเพราะว่าคุณใหม่อยู่แล้วคุณก็จะโดนสิบนิ้วใช่ไหม
โดน อันนี้โดนแน่นอน คนโดนแน่นอนหรือถ้าคุณเปลี่ยนพาสปอร์ตคุณก็โดนแน่นอน
อ่าแต่ว่าถ้าเกิดคุณเคยเดินทางแล้วคุณมาแบบหลายครั้งแล้วหรือคุณเป็นใบเขียวคุณอาจจะโดนแค่สี่นิ้วธรรมดา
ใช่ ใช่ครับ
อ่าฮะอันนี้ก็
It just depends หมายว่าคุณเปลี่ยนอะไรไหมมีอะไรเปลี่ยนไหมถ้ามีอะไรเปลี่ยนแล้วมันถ้าข้อมูล
จะต้องอัปเดต
มันต้องอัปเดต
อืมแต่ถ้าไม่มีอะไรอัปเดตก็บางทีก็เพื่อความรวดเร็วอีกเช่นเดียวกันกับเมื่อสักค่รู่นะคะคำถามต่อมาก็คือมีพี่น้องคนลาวเนี่ยแกอาศัยอยู่ที่โอเรกอนนะคะแล้วก็แกบินกลับไปเที่ยวเยี่ยมบ้านที่เมืองลาวปรากฏว่าลืมเอาใบเขียวติดตัวไปด้วยแกถ่ายรูปใบเขียวของแกไว้นะคะแต่ว่าใบเขียวว่าดันลืมไว้ที่บ้านที่โอเรกอนเพราะเวลาคุณไม่ลืมว่าเวลาคุณเดินทางออกนอกประเทศเขาไม่ได้ดูใบเขียวเขาดูแต่พาสปอร์ตถูกไหมเวลาคุณเข้าเมืองลาวเขาก็ดูพาสปอร์ตอย่างเดียวเขาไม่ได้ดูใบเขียวแต่ทีนี้เวลาจะกลับเข้าอเมริกาปัญหาเกิดว่าตัวใบเขียวไม่มีลืม
ใช่ ใช ใช่ครับ อันนี้ก็ยากเพราะในกรณีว่าคุณไม่มีใบเขียวสายการบินก็คุณไม่ให้คุณขึ้น
อ่าเพราะเวลาคุณสังเกตว่าเวลาคุณจะขึ้นเครื่องมาต่างประเทศเนี่ยสายการบินเขาจะขอดูเลยว่า
มีวีซ่าไหม
หนึ่งคุณมีวีซ่าไหมหรือว่าคุณมีสถสถานะอะไรกับประเทศนั้นไหม
ใช่ครับ
เมื่อคุณไม่มีนะคะแล้วจะคุณทำยังไงทีเนี้ย
ถ้าไม่มีผมก็แนะมันมีอยู่ไม่กรณีที่คุณจะทำได้หนึ่งคุณไปขอ travel letter จากที่สถานทูตได้
สถานทูตสหรัฐในประเทศลาว
ใช่ครับ
อ่าฮะให้เขาออกเอ่อใบเดินทางให้
ใช่อันนี้ใบเดินทางก็จะ
อ่าฮะ
good for one time entry only
นะคะเข้าได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะคะแต่อย่างน้อยก็ช่วยให้คุณกลับเข้ามาได้ถูกไหมคะหรืออีกกรณีหนึ่งก็คือถ้าเพื่อนคนไหนที่เป็นคนลาวกำลังจะบินกลับบ้านก็ฝากก็ถือไปด้วยเลยละกันแต่ว่าต้องเอาแน่ใจว่าเขาไว้ใจได้เนาะไม่เอาใบเขียวเราไปขายนะคะอีกกรณีหนึ่งก็คือกรณีส่งไปรษณีย์แบบเร่งด่วนแต่ต้องเป็นไปรษณีย์ลงทะเบียนที่เอ่อเขาเรียกว่า
อัน เดียว ใช่ครับ อืม ใช่ ก็ส่ง ดี เอช แอล FedEx ยูพี
อ่า
เอส
ที่คุณแน่ใจว่ามันจะไม่หาย ซึ่งอันที่สามเนี่ยเราไม่แนะนำเพราะมันเสี่ยงเกินไปเนอะการส่งไปรษณีย์อ่ะ
ใช่เพราะเหมือน ถ้าคุณส่งไปรษณีย์ถ้าคุณจะส่งจริงๆนะอย่าใช้ไปรษณีย์เมล
ไปรษณีย์ธรรมดาอืม
ใช่เพราะไปรษณีย์ธรรมดาที่เขาเหมือนว่าด่วนอะไรพวกเนี้ย เราเคยเห็นว่ามันบางทีมันก็นะ ติดอยู่
บางทีก็ไม่ด่วนบางทีมันก็ไป stuck อยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งอะนะ
ใช่มันก็ไม่ด่วนมันติดใช่ มันก็ stuck บางทีถ้า stuck บางทีหรือบางที ก็หายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออ ดังนั้นอันอันที่สามไม่แนะนำแต่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำได้
ใช่
ดังนั้นถ้ามีเพื่อนหรือมีญาติที่กำลังจะไปเมืองลาวจะฝากเขาถือไปก็ได้
ถือไปแต่ถ้า
ดีที่สุดคือติดต่อสถานทูตให้ออก
สถานทูตใช่แต่ถ้าอันนั้นเป็น option เพราะถ้าคุณอาจจะอยู่ต่างจังหวัดที่ไกลมากอะไรอย่างนั้นอันนี้ก็แนะนำว่าใช้
อือฮึ
FedEx ดี เอช แอล ยู พี เอส เพราะพวกนั้นเขาจะ track ได้เลยว่าอยู่คน
เอกสารอยู่ที่ไหนอือฮึ
ใช่อันนี้คือคุณ track ได้เสมอเลย
อืม ดังนั้นก็อย่าลืมนะ เพราะว่าไม่งั้นจะจะไม่สามารถที่จะขึ้นเครื่องได้
ใช่
เพราะเราจำได้ว่าแม้กระทั่งว่าไปต่อเครื่องที่ญี่ปุ่น หรือที่เกาหลีเขาก็ยังขอดูอยู่อยู่ดีอะนะคะ
ใช่ครับ
นอกเหนือจากที่ไทย
ที่ถ่ายรูปไว้อันนั้นผมก็แนะนำว่า
อือฮึ
ผมก็พูดได้เลยว่าอันนั้นมันก็ดีนะเพราะถ้าคุณเพราะบางทีคนอ่ะว่าไปเดินทางไปเที่ยวแม้ทั้งถ้าคุณไม่ใช่กลับประเทศตัวเองคุณไปเที่ยวยุโรปหรืออะไรพวกเนี้ยบางคนเขาจะโดนกระเป๋าโดนขโมยอะไรอย่างนั้นน่ะ
อืมใช่ โดนเยอะเลย
ถ้าใช่ถ้าคุณมีพาสปอร์ต photo คุณมี green card photo
ที่ที่เราถ่ายรูปเก็บไว้เนี่ย เวลาเราไปสถานทูตน่ะ เขาจะได้หาข้อมูลเราง่ายขึ้น
ใช่ อันนี้จะช่วยเรามากขึ้นเลย
ถูกไหมเออ ว่าพาสปอร์ตเบอร์อะไรอะไรต่างๆ เนี่ยมันจะง่ายขึ้น
ใช่ครับ
ดังนั้นก่อนไปท่องเที่ยวถ่ายรูปไว้ดีที่สุดกันหายนะ
อันนี้ ใช่
อันนี้คำตอบให้พี่พี่น้องชาวลาวแล้วนะคะ เอาวันนี้เราโจหัวข้อไว้ว่า เจ้าของร้านอาหารแจ้ง immigration มาจับตัวเองเอง เพราะมันก็ฟังดูตลกนะ แต่ละนี่ก็คือว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยมีน้องๆที่เป็นนักน้องๆที่เป็นคนที่ทำงานร้านอาหารทั้งหลายเนี่ยเขามักจะมาบ่นให้ฟังว่าเจ้าของร้านมักจะข่มขู่ว่าเนี่ย
จะจะแจ้งมาจับ
จะแจ้ง immigration มาจับนะ แล้วมันก่อให้เกิดความกลัว เมื่อเมื่อน้องเขารู้สึกกลัว มันก็เป็นการเปิดทางให้เจ้าของร้านเนี่ยกดค่าแรง หรือบางทีโกงค่าแรงเขาได้
ครับ
แล้วบางคนก็บอกเดี๋ยวจะไปจับแล้วก็จะส่งกลับเลย แล้วก็จะไม่เห็นลูกเห็นผัวอีกเลยบางคนยิ่งกลัวหนักนะคะ
ใช่ครับ
ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมา clarify ให้ท่านผู้ชมฟังว่าจริง ๆ แล้วการทำอย่างนั้นคือการเรียก immigration มาจับเจ้าของร้านเองต่างหากเพราะอะไร
เพราะ ทุกคนเวลาโดน ไอ ไนน์ ใช่ป่ะครับส่วนมากเขาจะมาจับอ่ะเขาจะมาถามว่าทำไมต้องมาร้านนี้อะไรอย่างนี้
อืม
และส่วนมากที่ผมเห็นมาที่เวลาทำงานกับ Homeland Security Investigation ครับ เขาอยากต้องการไม่เขาไม่ต้องการตัวเล็กเขาไม่ต้องการคุณหรอกที่ทำในครัว
กระจอกกระแจ๊กลูกกระจอก
ใช่เขาต้อง ใช่เขาต้องการคนใหญ่คนที่จ้างคุณอันเนี้ยผมก็อยากเตือนเจ้าของร้านว่า
อืม
คุณจ้างคือไปขู่เขาว่าเขาจะมาจับเหรอคุณลองสิแล้วถ้าลูกน้องคุณบอกว่าคุณน่ะเป็นคนที่จ้างเองอันเนี้ยใครคนที่จะซวยไม่ใช่ลูกน้องนะเขาจะพาเอาคุณไปคนเอง
แต่เป็นคุณเองอืม เพราะเมื่อกี้พี่พงษ์พูดถึงฟอร์มฟอร์มหนึ่งที่เรียกว่าฟอร์ม ไอ ไนน์ นะคะ ฟอร์ม ไอ ไนน์ เนี่ยเป็นของ Homeland Security ซึ่งออกโดย ยู เอส ซี ไอ เอส นะคะ เป็นการ verify การทำงานร่วมกันกับ ไอซ์ เนาะ
ใช่ครับ
ก็คือเป็นมันจะเป็นสองส่วนท่านผู้ชม ส่วนแรกเนี่ยจะเป็นส่วนของ Employee นะคะ ก็คือพนักงานที่สมัครงานเข้าไปในร้าน เช่นสมมุติว่าหนูไปสมัครงานร้านของพี่ใช่ไหม
ครับ
อ่าหนูก็ต้อง verify ตัวเองว่าหนูสามารถที่จะทำงานโดยใช้อุปเอ่อเอกสารอะไรมาสมัครงานกับพี่นะ
ใช่ครับ
มันก็จะมี option ให้เลือกว่าหนูเป็น ยู เอส citizen ซึ่งถ้าคุณไม่ใช่ห้ามกรอกอันนี้เด็ดขาดท่านผู้ชม ถ้าคุณกรอกแล้วเขาจับได้นะ คุณจะไม่มีวันได้ใบเขียวและคุณจะโดนถอนสัญชาติด้วย ถ้าในอนาคตเขาเขาย้อนกลับมาจับได้ทีหลัง
อันนี้คือ false claim to U S citizenship
คุณจำใช่ไม่ได้เลยนะคะ แล้วเขาก็จะแล้วหรือบางคนบอกว่าฉันไม่ได้เป็นเอ่อ ยู เอส citizen ฉันฉันเป็น แอล พี อาร์ นะคะ ก็คือเป็นคนที่มีใบเขียว หรือบางคนบอกมีโน่นนั่นนี่เขาก็จะเป็นก็จะเป็นฟอร์มแบบฟอร์มที่เราต้อง present ให้กับเจ้าของร้านว่าเราอยู่ใน
In status in status อะไรอย่างนั้นนะว่าเรามีฐานะที่ทำงานได้
สถานะอะไร อ่าเราอยู่ในส สถานะ อะไรที่ทำงานได้ นี่เป็นตัว I-form part ที่ หนึ่ง คือ part ของลูกจ้าง ทีนี้มันก็จะเป็น part ที่ สอง เป็น part ของนายจ้าง นายจ้างก็จะโอเค verify นะคะ ก็คือการกรอกข้อมูลว่าลูกจ้างเนี่ยได้ให้อะไรมา ให้ ไอ ดี มา ให้ใบเขียวมา
ครับ
ให้เลขโซเชียลมา ให้ work permit มา แล้วก็จะมีการเซ็นถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ก็เท่ากับว่าเจ้าของร้านเนี่ยจ้างด้วยการที่เขารับรู้
แล้วรู้ตัว
รับรู้ว่าคุณเป็นใครนะคะ
ใช่
ทีนี้การที่เขาจะโทรไปเรียก immigration แล้วมาบอกว่า ฉันจะเรียก immigration มาจับแก เพราะแกเป็น illegal แกเป็น Robin Hood นั่นคือการจับตัวเองเอง
จับตัวเองแล้วถ้าเจ้าของเขากดราคาแรงงานนะคนอันนี้ก็กลายเป็น
อือฮึ
human trafficking แล้ว
ใช่ เป็นการค้ามนุษย์ด้วยนะคะถ้าเกิดเขาบังคับขู่เข็นแบบนั้น
ใช่ครับ
ดังนั้นอยากจะให้เจ้าของร้านทราบไว้เลยว่าการทำอย่างนั้นคือการจ้าง การเรียก immigration มาจับตัวเองเองให้ตัวให้เขามาเอ่อเช็ครายละเอียดว่า
ใช่
เพราะก่อนที่คุณจะจ้างงานคน คุณรู้อยู่แล้วว่าคนนี้เป็นใคร
ใช่ แล้วส่วนมาก immigration น่ะเวลาเราทำงานรวมเออนั่นเวลาเขาทำ ไอ ไนน์ investigation เขาก็จะรวมมือกับ ไอ อาร์ เอส ด้วย
ใช่ จะร่วมมือกับกรมกรมสรรพากรด้วยนะ
คนก็จะ
ร่วมมือกับ ไอซ์ ด้วย ใช่ไหมคะ
ใช่
แต่ถ้าคุณร้านคุณหนึ่งโกงภาษี จ่ายไม่ตรง
ใช่
โดนอีกนะ อันที่สองก็คือจ้างแรงงานผิดกฎหมาย โดยที่ตัวคุณเองก็รู้
ใช่ครับ
คุณก็โดนอีก อันที่สามจะไปเจอเรื่องของกระทรวงแรงงาน เพราะคุณจ้างคุณจ้างค่าแรงต่ำซึ่งคุณไม่จ่าย
ใช่ครับ
โอ ที เขา ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นโรบินฮูดแต่เรื่องของค่าแรงมัน
ใช่
cover กับโรบินฮูดด้วยนะคะ
อืม
กฎหมายมัน cover แล้ว สี่ ถ้าเกิดคุณไม่ซื้อประกัน ใช่ป่ะร้านบางทีร้านไม่ซื้อประกันอุบัติเหตุให้พนักงาน
ใช่
คุณก็โดนอีก
ครับ
นะคะ คุณโดนหลายอย่าง ดังนั้นการที่คุณไปข่มขู่ชาวบ้านเขาว่า เฮ้ย เดี๋ยวฉันจะเรียก immigration มาจับ คือการจับตัวคุณเอง
ตัว ตัวเอง
แล้วเราก็จะเราเคยลงวิดีโอไปแล้วด้วยซ้ำว่าก่อนหน้านี้มีไอซ์ไปลงร้านอาหารไทยหลายร้าน การไปลงร้านอาหารไทยหลายร้านไม่ได้เป็นการไปหา บางคนเขาอาจจะมีแหละที่ไปหา
ใช่
บางคนที่เป็น criminal
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ อาจจะไปแอบอยู่ก็จริงเขาไปหา แต่หลายต่อหลายครั้งเขาไม่ได้ไปหาลูกจ้างนะ แต่เขาไปหานายจ้าง
ใช่เพราะเหมือนส่วนมากเวลาเวลา Homeland Security Investigation หรือ ไอซ์ อะจะไปหาใครคิดดีๆเหมือนถ้าเราเป็นคนธรรมดาเราจะเอาตัวเล็กหรือเราจะเอาตัวใหญ่เลยเราเอาตัวใหญ่เลยดีกว่าเพราะ
ใช่ เราเอาตัวใหญ่เลยดีกว่า เพราะตัวใหญ่เราขยายได้เยอะ
จะขยายได้เยอะหนึ่งสองเราปรับได้มากกว่าสิ่งที่เราชอบ
ใช่ ใช่ แล้วเราเอาลูก จะไปเอาลูกกระจ๊อกอย่างเราทำไม ลูกกระจ๊อกอย่างเราอย่างมากก็แค่แบบว่าส่งกลับ
ใช่ ใช่ครับแล้วตอนนี้ไบเดนเขาก็มีนโยบายด้วยว่าถ้าคุณไม่ใช่เป็นเอ่อ felon หรืออะไรพวกนั้นอะ
ถ้าคุณไม่ใช่อาชญากร
ใช่
อืม
เหมือนไอซ์ก็จะไม่ค่อยตามมันไม่ทำอะไรไม่ทำอะไรเลย
อืมดังนั้นเราก็แค่อยากจะบอกกับเจ้าของร้านว่าคุณเข้าใจผิดแล้วแหละที่คุณเที่ยวไปข่มขู่ชาวบ้านเขาอย่างนั้นน่ะ
อันนั้นคุณก็หาเรื่องใส่ตัวเอง
มันเป็นการเรื่องหาเรื่องใส่ตัวคุณเองมากนะคะ
ใช่
แล้วก็อยากจะเตือนน้องๆด้วยว่าเวลาเจ้าของร้านให้เขียน ไอ ไนน์ ว่าฉันเป็นนั่นเป็นโน่นเป็นนี่ มีพยานด้วยว่าเจ้าของร้านเป็นคนบอกให้เราเขียน
ใช่เพราะอันนี้ถ้าคุณเคลมเป็น
ยู เอส Citizen
citizen อันนี้คุณจะซวยมาก
ซวยมากๆนะคะ แล้วก็มีอีกหลายๆร้านที่ให้สวม เอ่อ Social Security คนอื่น
Security เมื่อกี้จะบอกพอดีเหมือนว่าห้ามนะอันนี้อันนี้ identity theft นะครับ
อือฮึ คือเป็นการขโมยหรือว่าสวมรอยหรือขโมยอัตลักษณ์ของคนอื่นมาใช้ อันนี้คุณมีสิทธิ์โดน deport
ใช่
แล้วเราก็จะบอกเตือนคุณอย่างหนึ่งว่าเขาบอกให้คุณทำแล้วคุณทำตามเพราะคุณอยากได้งาน แต่อยากให้คุณคิดถึงระยะยาวว่าถ้าคุณต้องโดนในประเทศใครรับผิดชอบกับสิ่งนี้
หรือถ้าคุณอาจจะเปลี่ยน status จริงๆคุณไปพบความรักอะไรอย่างนั้นน่ะ
อ่า ไปพบรักจริงๆใช่
มา แล้วมันก็จะกลับมาหาคุณด้วย
แล้วถ้าเกิดว่าคุณไปเคลมว่าคุณเป็น citizen แล้วอย่างเงี้ย เพื่อที่จะอยากได้งานใช่ไหม ไปเขียน ไอ ไนน์ เพราะบางทีเจ้าของก็บอกเขียนเขียนไปเถอะนะ แล้วมันแบบฟอร์มพวกนี้มันอยู่ในระบบทุกอย่าง
มันลิงก์กันหมด
เออ แล้วถ้าเกิดคุณไปทำวันหนึ่งไปเจอรักแท้ ก็ซวยระยะยาว เพราะมันไม่มีวันจะได้
ใช่
ถูกไหมคะ นี้ก็เลยเอามาเล่าให้ฟังเนาะวันนี้
ครับ
สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะท่านผู้ชมขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ